บอกเลยว่าเมนูนี้เด็กหอหรือว่าคนงบน้อยคือทำได้เลย จากคลิปที่แล้วที่เราทำยำสามเกลอไปนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมา adapt จากน้องปูอัดนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะเพิ่มน้องไข่กุ้งมา แล้วก็ดูว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปเริ่มวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีน้องปูอัด แล้วก็วาซาบิดอง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้องไข่กุ้งนะคะ ทุกคนนี่จุกๆไปเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนให้เรานำน้องปูอัดนะคะ ทุกคนมาแกะพลาสติกออกนะคะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย ชิ้นใหญ่มาก สิ่งแรกนะคะ เราจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ของเราลงไป ซีฟู้ดจากกินกันดีนะคะ ทุกคนทำสดใหม่ เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ว่าคลิปไหนแล้วก็ตามไปดูกันด้วยนะคะ ว้ายน้ำลายแตกมาก ทุกคนหอมมาก และเราจะโรยด้วยไข่กุ้งนะคะ ทุกคนโรยปิดหน้าตรงนี้ ให้ดูใกล้ๆเลย คืออย่างนี้เลย อันนี้คือเมนูแรกของเรานะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เหมือนชุบกุ้งและน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย เข้าใจคำว่าไม่ได้มุสาวาปึ้งปะอืม